สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้แอบมาเย็นนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้ไปชมบอนสีสวยๆด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมบอนสี ที่อยู่เนี่ยค่ะเลาะๆตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ก็ทางสวนนะคะหนูขอแจ้งรายละเอียดก่อนเผื่อมีใครสนใจบอนสีอยากได้ไปปลูกนะคะ ทางสวนมีบริการจัดส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ค่าส่งจะคิดรอบเดียวนะคะ เหมาอยู่ที่ สามสิบบาท พี พี เอฟ กี่ต้นก็ได้นะคะ ก็จะส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่สวนมีจัดส่งทุกวันนะคะ สั่งสมมติสั่งวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะส่งพรุ่งนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าถ้าทันนะคะ ก็จะแพ็คให้เลยวันต่อวันนะคะ มีรอบส่งทุกวันเลยนะคะ จดชื่อไว้ก่อนได้นะคะ หรือใครมีไลน์ add ไลน์เบอร์นี้ไว้ก็ได้นะคะ เผื่อว่ามีต้นไหนสนใจจะได้ทักมาได้นะคะนะคะไลน์จะขึ้นไว้มุมบนเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ไม่มีไลน์หรืออ่า สะดวกโทรนะคะ ก็โทรเบอร์นี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูอ่าต้นตรงหน้าในกล้องก่อนนะคะ อันนี้คือฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลเนี่ยค่ะ มันจะออกโทนชมพูนะคะฤาษีมงคลเป็นไม้ที่อ่าเส้นใบจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกระถางสี่นิ้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเพชรมณีนะคะ เพชรมณีนี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ไม้กัดสีก็คือตอนเด็กเขาจะสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ถ้ากัดเต็มก็จะสีประมาณนี้นะคะ สีชมพูนะคะ เข้มๆ ใบแข็งมากนะคะสำหรับเพชรมณีมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะ ยังเขียวอยู่เนี่ยค่ะเขาจะกัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะสำหรับเพชรมณีตอนเด็กจะเขียวแบบนี้เลยนะคะ โตมายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ จะกัดได้ทั้งใบเลยค่ะ อันนี้เป็นจังหวัดนะคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสก็มีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นบอนใบกลมนะคะ โทนแบบแดงๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชม ตอนเด็กนะคะ กระถางสี่นิ้วที่มีแบ่งด้วยนะคะ จังหวัดนราธิวาส อันนี้ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียวนี่ ม้าเฉียวเขาจะออกใบพลิ้วๆนะคะ กัดแดงลายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนเด็กอะโทนจะเป็นสีนี้นะคะ โทนสีออกขาวๆนะคะ แล้วก็กัดแดงมา อันนี้เวลาทำพุ่มนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เริ่มกัดแล้ว อันนี้ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ อันนี้คือหางหงโบราณนะคะ หางหงมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวด่างนะคะ เป็นเขียวด่างขาวอันนั้นนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวดั้งเดิมนะคะ เป็นหางหงโบราณค่ะ พามาชมนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ มาอัปเดตให้พี่ๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย ให้ดูตั้งแต่ปลูกวันแรกเลยนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เนี่ยปลูกหล่อน้ำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะ อันนี้เริ่มกลางใบใหม่แล้วนะคะ เทพอมรินทร์ก็เช่นกันกับเพชรมณีนะคะ เขาเป็นไม้เขียวตอนเด็กนะคะ โตกัดชมพูนะคะ ตัวนี้จะใบแบบ เขาเรียกอะไรใบมันๆนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทสำหรับกระถางสี่นิ้วก็ยังเขียวอยู่นะคะ แล้วก็สแลนนะคะสแลนหนูขึงหมดเลยนะคะ ข้างล่าง เอ้ยข้างๆนะคะ ด้านบนนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ ทั้งไม้นอกตู้และไม้ในตู้ใช้สแลนหมดเลยนะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นมัดๆไว้นี่คืออ่าหน้าร้อนนะคะ หนูก็จะขึงเพิ่มเพราะว่ามันร้อนจัดนะคะ เนี่ยค่ะขึงแบบนี้เลย อันนี้พิษณุโลกด่างนะคะ พิษณุโลกด่างก็มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ พิษณุโลกด่างให้ดูชัดๆนะคะ เม็ดเขาจะแบบสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เม็ดแจ่มนะคะ ตัดกับพื้นใบสีเขียวนะคะ ด่างขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่งกระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นี่ค่ะเดินชมไปเพลินๆก่อนนะคะ อันนี้พรหมฤาษีนะคะ ถอยถอยถอยกลับมานะคะ นี่พรหมฤาษี นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอะตอนใส่กอนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นกอเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออันนี้เป็นกอธรรมชาตินะคะ กอธรรมชาติคือเลี้ยงแล้วแตกกอนะคะ อันนี้ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นกอที่หนูใส่สามต้น อันนี้เป็นกอธรรมชาตินะคะ กอสามต้นพ่อน่าจะยกไปตรงอื่นนะคะ ตัวนี้ค่ะ พรหมฤาษีนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ ก้านจะออกโทนแดงๆนะคะ พรหมฤาษี เดี๋ยวดูไปเช็คต้นลูกให้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้ชุดใหม่นะคะพ่อเตรียมไปผ่านะคะ เขายกออกมาให้ดูเรียกมาดูนะคะเนี่ยค่ะ เป็นใบไผ่ใบหอกทั้งหมดเลยนะคะ นี่ทรงใบประมาณนี้เหมือนจะยังมีแบ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะเนี่ยค่ะทรงใบหอก ใบไผ่สีเหลือบๆนะคะพ่อกำลังจะเอาไปทำจำนวนนะคะ เลยให้ถ่ายคลิปไว้ให้นะคะ นี่ สีสวยนะคะ หนึ่งใบนี่คือสีหลายสีมากค่ะ เนี่ยค่ะ ดินก็คือใช้ดินปลูกแบบนี้นะคะ นี่จะเห็นได้ว่า เอาไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ยุบไปบ้างแล้วค่ะ ใช้ดินหมักแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นหมักธรรมชาตินะคะ หมักตากแดดตากฝนเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ชายชนนะคะ ชายชน มันล่มนิดนึงค่ะ อันนี้โดน อันนี้คุมนะคะ ต้นมันใหญ่นะคะ นี่ชายชนนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ แต่มันจะมีอยู่หน้าหนึ่งนะคะ ที่ชายชนเนี่ยเขาจะกลับไปไม่ป้ายหมดเลยนะคะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ชายชนก็จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชม ไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีก็จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทนะคะ ไก่ราชาวดีเขาจะเป็นเม็ดกระจายกระจายทั่วใบแบบนี้นะคะ เม็ดจะไม่เชื่อมกันนะคะ สวยมาก ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมืองนี่ค่ะ จะเป็นใบ อ่าเขาเรียกอะไร ใบป้านๆใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะ นพเก้าป้ายนะคะนพเก้าป้ายจะอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวหนูยกให้ดู คือฟอร์มเขาเท่ากันหมดเลยนะคะ สูงเท่ากันนะคะ ป้ายดีเหมือนกันเลยนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิก็จะอยู่ที่แปดสิบบาท น่าจะมันๆเงาๆนะคะ ออกโทนแดง อันนี้โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีใบไหม้ไปหนึ่งใบนะคะ ใบล่าง อันนี้คือมหาพลนะคะ เป็นบอนโบราณนะคะ บอนเก่านะคะ ตัวนี้ใบจะลายลายสวยๆแบบนี้นะคะ มหาพลนะคะ นี่ดูให้ดูใบนี้ ใบนี้ก็คือใหญ่กว่าพวกนะคะ นี่สวยมากนะคะสำหรับมหาพลนะคะ หนูมีแบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะอ่าตัวนี้นะคะ หนูแอบเห็นว่ามีหูใต้ใบด้วยนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ มหาพลค่ะ อันนี้เท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์นี่ค่ะ อันนี้นะคะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเท้าฮิรันพนาศูนย์เขาเป็นไม้ป้ายแดงนะคะ ถ้าเนี่ยค่ะพาเข้าฟอร์มแล้วสวยมากนะคะ อันนี้อาจจะอ่าเขาเรียกอะไรโทรมไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนแดดช่วงหน้าร้อนนะคะ เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมานะคะนี่ค่ะ เริ่มสวยแล้ว อันนี้นะคะปลาบูทองนะคะปลาบูทองก็จะมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ อันนี้คือเข้มมากนะคะ เพราะว่ามันได้แสงพอดีนะคะ แล้วก็ อ่าข้อดีนะคะเขาเป็นไม้นอกตู้ค่ะ แสงมันจะ เขาเรียกอะไรใบมันจะเข้มนะคะ ไม้นอกตู้สีจัดมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้หนูปลูกไว้นอกตู้ค่ะ พวกบรรดาแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีต้นคู่ด้วยนะคะปลาบูทองหนูพาไปชมนะคะเผื่อใครอยากได้ไปทำฟอร์มกอค่ะ อันนี้คือ ต้นโตแล้วนะคะของ กัดสีแล้วของนาลีสยามนะคะ เป็นไม้กาบมีแข้งนะคะ ตัวนี้ฟอร์มจะไม่สูงนะคะ คืบออกมาจากกระถางแค่ไม่พ้นคืบเองนะคะสำหรับนาลีสยาม เดี๋ยวหนูพาไปชมกระถางสี่นิ้วนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นเอกชัยนะคะ เอกชัยก็เป็นไม้กัดสีเช่นเดียวกัน ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะ อ้าวบังไปแล้วเดี๋ยวหนูจับใบนี้ไว้ก่อนนี่ นะคะ เอกชัยมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วอันนี้ค่ะ ถ้ากัดเต็มก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ จังหวัดระนองนะคะ ใบกลมแดงนะคะ ที่ลงคลิปไปวันนั้นนะคะ พี่ๆถามกันมาเยอะเลย อันนี้นะคะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ น่าจะเหลือต้นเดียวนะคะ ตอนแรกอ่าวันนั้นต้นนี้หาไม่เจอนะคะ อันนี้จังหวัดสงขลานะคะ ให้ไปห้าสิบบาท เป็นใบกลมค่ะ จังหวัดสงขลา อันนี้เป็นม่วงจรัสสกุลนะคะ มีพี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะ ม่วงจรัสสกุลจะให้ไปอยู่ที่ อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กล้องเบอร์ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะคะ ม่วงจรัสสกุลนะคะ ไซส์นี้จะให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะใครชอบโทนม่วงนะคะเป็นช่อสวยมากนะคะตัวนี้เวลากัดสีแล้วเนี่ยค่ะนารีสยามตอนเด็กจะเป็นโทนนี้นะคะกระถางสี่นิ้วก็จะฟอร์มแต้ๆแบบนี้นะคะฟอร์มไม่สูงเป็นไม้กาบค่ะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเหมือนจะมีอยู่เดี๋ยวหนูเล็งก่อนนะคะมีสองต้นค่ะเนี่ยค่ะฟอร์มเดียวกันเลยนะคะ นารีสยามค่ะอันนี้นะคะซับอำนวยนะคะซับอำนวยให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทค่ะซับอำนวยอันนี้ไก่ฝรั่งนะคะหน้าส้มๆแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะไก่ฝรั่งยิ่งโตยิ่งสวยค่ะอันนี้คือกัดมาแล้วนะคะพญาสุรเสนนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะตัวนี้ด่างมาแล้วนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะเจ้าจักรพรรดิด่างสังเกตได้ว่าเม็ดก็เริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ ร่ำรวยนะคะร่ำรวยให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะร่ำรวยเป็นไม้ป้ายค่ะทรงฟอร์มเตี้ยๆนะคะตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะเป็นไม้ด่างนะคะตัวนี้พรเจ้าสัวอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะด่างมาแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะอันนี้จังหวัดนราธิวาสนะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะมีจำนวนอยู่ค่ะนะคะฟอร์มไม่สูงฟอร์มเตี้ยๆแต่ใบกลมน่ารักมากนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะบรรดาเจ้าจักรพรรดินะคะเริ่มกัดกันมาแล้วค่ะ อันนี้คือนพเก้าแผงนะคะหรือว่ามีชื่อใหม่แล้วชื่อนพศูนย์นะคะตัวนี้มีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะอันนี้กาบนะคะเนี่ยค่ะใบกาบออกโทนกัดส้มๆนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทมีชื่อว่าหอกสตะโลหะค่ะ หรือใครอยากได้ปลาบูทองที่หนูบอกฟอร์มกอนะคะอันนี้หนูขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยมากเนี่ยค่ะถ้าเป็นต้นเดียวกระถางสี่นิ้วนะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะเหมือนจะเหลือแค่สองต้นนี้เลยค่ะอันนี้นะคะคือเทพอมรินทร์ตอนเด็กนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะแต่เป็นไม้กัดสีนะคะตัวนี้สองอุทยานนะคะใครชอบไม้เหลือบๆเข้มๆนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะสองอุทยานหมอจินดาเริ่มชมพูมาบ้างแล้วนะคะเริ่มกัดสีแล้วมันจะชมพูเลยนะคะตัวนี้ใบป้อมๆหูเกยๆกันนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะหมอจินดา อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์ก็จะเป็นไม้ออกโทนสีชมพูนะคะโตมีหูใต้ใบนะคะตัวนี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้เท้าจันทชนนะคะจะออกโทนชมพูตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหกสิบบาทค่ะเท้าจันทชนอ่ะจัดเซตลูกไม้สามต้นให้นะคะจะมีชื่อว่านกเล็กรัตนจักรนะคะสองต้นนะคะโทนชมพูนะคะกระถางสี่นิ้วนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะนี่สีเหลือบๆแล้วก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะให้ไปเป็นชุดที่หนึ่งนะคะคลิปนี้จะเป็นสามร้อยหกสิบเก้านะคะหรือสามร้อยเจ็ดสิบไม่แน่ใจนะคะ อี พี เอาเป็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะใครรับนะคะก็แจ้งได้นะคะให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสามต้นเลยนะคะ เทพเทวานะคะ ไม้ป้ายสวยๆนะคะ ตัวนี้ทำยากมากนะคะ จะให้ป้ายสวยอย่างนี้นะคะ สวยมากนี่ลาคารุเรียบร้อยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เทพเทวา อันนี้จัดให้อีกชุดหนึ่งนะคะ ออกแนวใบกลมถ้วยทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็อันนี้หนูไม่แน่ใจชื่อนะคะ เดี๋ยวหนูบอกชื่ออีกทีนะคะ นี่เหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปสามต้นนะคะ เซตที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หยาดฝนนะคะ บอนใบยาวนะคะ ตัวนี้ราคาแปดสิบบาทนะคะ หยาดฝน ยิ่งโตยิ่งใบยาวสวยนะคะ ตัวนี้ เพชรลาหูนะคะ เพชรลาหูนี่ค่ะ ให้ดูลายชัดๆเลยนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เพชรลาหู นี่ค่ะ อันนี้คือเสวตโลหิตนะคะ เสวตโลหิตให้ไปกระถางละสองร้อยบาทค่ะ เสวตโลหิตเป็นไม้บอนเก่าหายากนะคะ โทนชมพูนะคะ หัวใบเปิดๆแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ อันนี้มหาราชนะคะ มหาราช ตัวนี้ก็เป็นไม้ป้ายนะคะ หนูให้ดูใกล้ๆนะคะ กระถางสี่นิ้วเช่นเดียวกัน มหาราชนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ ใครชอบสะสมบอนเก่านะคะ อันนี้เป็นพุ่มดีนะคะ เวลาใบเข้าฟอร์มแล้วนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มหาราช อันนี้พายจันนะคะ จะอยู่ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ พายจันให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ จดชื่อพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาเลยเลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ดูคลิปตอนไหนโทรตอนนั้นได้เลยนะคะ กลางคืนดึกๆก็โทรได้ค่ะ หนูนอนดึกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสวนนี่แหละค่ะอ่าหรือว่าใครเลือกไม่ถูกนะคะ ไม่รู้จะมาไม่รู้จะเลือกพันธุ์ไหนดีบอนเยอะไปหมดนะคะ แล้วบางทีดูดูไปนะคะ ลืมชื่อนะคะ แบบว่าบอนมันเยอะนะคะ ลืมชื่อเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าหนูก็เป็นค่ะ พี่ๆถามกันมา หนูจำได้หมดเลยหรือเปล่านะคะ คือบางต้นหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ หนูก็แอบดูป้ายนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่าเลือกไม่ถูกนะคะ จะให้หนูจัดให้นะคะ ตั้งงบมาก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะจัดไปให้นะคะ ก็ นาลีบุรพานะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ สวยมาก เป็นไม้หนึ่งตัวที่หนูชอบนะคะ เป็นไม้ป้ายแล้วก็ใบแข็งมากนะคะ นี่ไม้ป้ายชมพูค่ะ นาลีบุรพาให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆค่ะ อันนี้พรสวงนะคะ พรสวงให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ ไม้กาบ ทรงจะไม่สูงนะคะ ทรงประมาณนี้เลย กระถางสี่นิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้ตับตับจังหวัดนะคะ ชื่อว่าเมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคายนี่ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เมืองหนองคายนะคะ เหมือนจะมีสองต้นค่ะ มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้บัวแก้วนะคะ บัวแก้วเขาจะเป็นไม้ใบกลมนะคะ อันนี้เริ่มเปิดด่างมาบ้างแล้วนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นใบชมพูเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ที่หนูให้ดูต้นแม่ไปเมื่อวานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ลูกไม้ผสมสาวาลินค่ะ ตัวนี้มีจำนวนอยู่นะคะ ให้ไปต้นละหกสิบบาทค่ะ เส้นใบมันชัดดีนะคะ ตัดกับพื้นออกสีแบบเขาเรียกอะไรเขียวใบตองเหลืองนะคะ เขาจะไม่ออกถึงขนาดโทนเหลืองนะคะ ตัวนี้ หลวงปู่ทิมนะคะ สังเกตขอบใบเขาจะออกชมพูนิดนึงนะคะ ทรงดีมาก หลวงปู่ทิมให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่าราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะ สวยมากนะคะ เวลาแบบเข้าฟอร์มนะคะ ตัวนี้แบบมันเป็นบอนกาบที่แบบสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะคะ อธิบายไม่ถูกเลย อันดามันนะคะ อันดามันไอ้เขียวๆนี่ไม่ใช่นะคะ อันดามันให้ไปกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะ เขียวนี่เป็นหญ้าหรือเป็นบอนนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยนะคะ อันดามันคือใบสีนี้นะคะ อันนี้ก็นางรากสดนะคะ ถ้าใครรับต้นนี้บอกต้นในคลิปก็ได้นะคะ อันนี้ป้ายไม่เยอะนะคะ แต่ก็ป้ายมาแล้ว อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ จบพระนครนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะลายสวยมาก อันนี้มีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยนะคะ จบพระนครนะคะ มีสองไซส์นะคะ ใครอยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยก็เป็นร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะพามาดูบ่อยมากนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ หนูชอบไม้อ่าประเภทนี้นะคะ มันฟอร์มเตี้ยใบดกดีนะคะ อันนี้ให้ไปห้าร้อยบาทนะคะ เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้วต้นโตแล้วนะคะ คือแต่ด้วยฟอร์มด้วยสายพันธุ์เขานะคะ ฟอร์มจะไม่โตไม่สูงนะคะ จะฟอร์มเตี้ยๆแต่ใบดกค่ะ หูเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือราศีพฤษภนะคะ ทั้งหมดเลย ยาวถึงนู่นเลยค่ะ ราศีพฤษภ อันนี้จะเป็นสิริโชคนะคะ สิริโชคมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยนะคะ สิริโชคค่ะ ออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเห็นชมพูมาตั้งแต่เด็กอยู่ค่ะ อันนี้หลวงปู่ขาวนะคะ นี่ หลวงปู่ขาวก็มีแบ่งต้นละร้อยห้าสิบนะคะ เผื่อใครสายสะสมนะคะ สีสวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ อันนี้มัจฉานุนะคะ มัจฉานุก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้ว อันนี้เวลาใบอ่าเข้าพุ่มแล้วนะคะ ใบเขาจะแบบ งุ้มลงแบบนี้นะคะ สวยมาก อันนี้คังจินดานะคะ มีหน่อมาแล้วนะคะ อ่าใบแห้งหนุนเด็ดออกให้นะคะ นี่เริ่มแทงหน่อมาแล้วนะคะเผื่อใครจะไปปลูกฟอร์มกอนะคะ อันนี้แตกหน่อเก่งนะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้ค่ะ แอบเจอมาเพิ่มนะคะเขาหลบอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ เสียงรดน้ำพอดังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แตกหน่อมาแล้วเหมือนกัน อันนี้ให้ไปกระถางที่สองนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หรือว่าใครอยากได้ต้นเดียวนะคะ ยังไม่มีหน่อก็จะอยู่ที่ห้าสิบนะคะ เนี่ยค่ะรดน้ำก็รดแบบนี้ได้เลยนะคะ ล้างใบไปด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากให้น้ำค้างใบเยอะนะคะ ก็ รดใส่รางที่เราหล่อน้ำไว้ได้นะคะนะคะรดแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้เขาก็สดชื่นแล้วนะคะ ได้ล้างใบไปในตัวค่ะเนี่ยค่ะ ต้นแม่อันดามันนะคะ สีประมาณนี้ค่ะมนเทียนทองนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เป็นไม้ใบยาวออกสีส้มนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะคะ ลายสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดสวย อันนี้มีแบบกัดสีแบ่งด้วยนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะดารารายเวลากัดเต็มนะคะ จะสีแบบนี้เลยนะคะ ต้นกัดเต็มนี่ก็มีแบ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ ได้ต้นนี้ไปเลย หรือว่าใครอยากได้กระถางสี่นิ้วก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว ใครอยากได้ต้นโตเลยก็จะแนะนำเป็นต้นนี้ค่ะ อันนี้เพชรมณีนะคะ เผื่อใครอยากได้กระถางหกนิ้วนะคะ สวยๆเลย อันนี้เป็นฟอร์มต้นเดียวนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพชรมณีแบบกัดสีแล้วค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ พรมคีรีนะคะ พรมคีรีเป็นไม้แบบเปิดเปิดชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถางสี่นิ้วอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ พรมคีรี เนี่ยค่ะ ลูกไม้ผสมสาวลินตอนโตนะคะ ยิ่งโตยิ่งเข้มสวยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ใช่ โดนเขาบังแล้วนะคะ นางเรไรนะคะ นางเรไรมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ นี่อันนี้คือต้นแม่ซับอำนวยที่หนูให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ มีลูกแบ่งแปดสิบนะคะซับอำนวย อันนี้ฉัตรธินกรนะคะ ใบกลมๆแป้นๆนะคะ เปิดด่างมาด้วยนะคะสำหรับฉัตรธินกรจะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ตัวนี้ยังไม่มีจำนวนเลยนะคะ ผ่ารอบแรกได้สองต้นนะคะ สีสวยมาก นะคะ อันนี้คือฮอกสตาโลหะนะคะ ตอนโตนะคะ สีส้มๆใบกาบนี่นะคะ ใช่หมดเลย เนี่ยค่ะฮอกสตาโลหะนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้ตัวนี้นะคะ ที่มีผ่าทำจำนวนแบ่งแล้วนะคะ นี่จะออกโทนประมาณนี้นะคะ ใครชอบโทนหวานๆในอนาคตนะคะ อาจจะมีชื่อนะคะ พอเขาคิดชื่ออยู่นะคะ ตัวนี้ อันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วพุ่มจะสวยมากนะคะ ในชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้คือมนเทียนทองนะคะ แบบไซส์ที่หนูมีแบ่งนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นใหญ่แล้วแต่ว่าเขายังอยู่ในกระถางสี่นิ้วเท่านั้นเองนะคะกัดสีเรียบร้อยด้วยนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเปลี่ยนให้กระถางให้สักทีเถอะนะคะ เพราะว่ามันล้นกระถางไม่รู้จะล้นไปทางไหนแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มนเทียนทองนะคะ อันนี้ลูกไม้พ่อนะคะ ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เป็นลูกไม้โทนดำนะคะ อันนี้ทับทิมทองแบบไม่ด่างนะคะ แต่ต้นจะไม่ใหญ่เท่ารอบที่แล้วนะคะ แต่ก็ใหญ่แล้วนะคะเนี่ยรากทะลุแล้วนะคะ นี่ใบดุกๆเลย ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ มันไม่สูงเท่ารอบที่แล้วเฉยๆนะคะ ตัวนี้นะแต่ใบก็ดกเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะเผื่อใครรับไปทำฟอร์มกอนะคะ หนูขอราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะสามต้นขอหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาสมิงนะคะกัดสีมาแล้วนะคะ หน้าออกโทนส้มๆแสดๆนะคะ ตัวนี้ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ท้ายไผ่นะคะ ท้ายไผ่ให้ไปราคาสองร้อยบาทนะคะ เป็นบอนเก่าไม้กาบค่ะ นี่นะคะ หน้าแบบเลื่อมๆนะคะ สีมืดๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เพชรจรัสแสงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด่างน้อยนะคะ ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ สวยนะคะนี่สีเหลือบๆนางมัสสุรีนะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นางมัสสุรีกระถางสี่นิ้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นองครักษ์นะคะ องครักษ์ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบแข็งก้านแข็งมาค่ะตัวนี้ อันนี้สุโขทัยใบไทยนะคะ สีชมพูตัวนี้หายากนะคะ เป็นตัวเก่านะคะ ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทค่ะ สีสวยนะคะ สีชมพูเปิดๆค่ะนี่ค่ะ ลูกไม้พอที่หนูบอกมีแบ่งนะคะ นี่เป็นลูกไม้โทนชมพูผีเสื้อนะคะนี่ นะคะ อันนู้นก็ใช่ค่ะ อันนี้มีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ลูกไม้รหัสยอยักษ์นะคะ ต้นละหกสิบบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สนใจพันธุ์ไหนนะคะ โทรแจ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ